สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดี YouTube สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้ตื่นมาแต่ตีห้ามานั่งรอหลาน สิให้หลานพาไปตักบาตร สิไปตักบาตรนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวสิ หกโมงพระเพิ่นมาบิณฑบาตวัดป่าโนนนิเวศนี่ค่ะ วัดป่าโนนนิเวศเรา วัดป่าโนนนิเวศ กินกาแฟแล้ว นั่งรอหลาน หลานก็ยังบ่ทันออกมา ข้าวแต่งโตอยู่ ยายเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ ตื่นขึ้นมาเหลียวบ่เห็นต้องใส่แว่น จ้องหลายเพ่งหลายก็เหลียวบ่เห็นสายตาก็สั้นเนาะ คนเรามันสายตามันเปลี่ยนแปลงมันบ่คือเก่า เออ